สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเซลล์กอล์ฟ isuzu seanghong bangkok สาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้ผมจะไปนำรถของลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเก่านะครับ เป็นนิติบุคคลนะครับของบริษัท React Product นะครับ จะนำมาเข้าศูนย์บริการนะครับ ก็ตอนนี้ถึงครบเช็คระยะแล้วนะครับ ก็เราจะมีบริการนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ผมก็จะสามารถ ไปรับรถลูกค้ามาเข้าศูนย์บริการหรือเช็คระยะได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริษัท React นะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เราจะนำรถเจ้าคันนี้นะครับ เป็น รถ 2 ประตูนะครับ ยกสูง นะครับ เกียร์ Z นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไปเข้าศูนย์บริการกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไง เข้าศูนย์แล้วจะ เช็คระยะแบบไหน เดี๋ยวคอยติดตามชมครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์บริการนะครับ นี่พอมาถึงเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีบริการนะครับ คอยตรวจรับก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าโรงซ่อมนะครับ หรือเช็คศูนย์บริการครับ ด้านหลังเลย ไป ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รถตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เช็คระยะเรียบร้อยนะครับ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยทั้งหมดครับ พร้อมล้าง พร้อมส่งมอบครับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปส่งไว้ที่บริษัทเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ออกรถใหม่กับ isuzu seanghong bangkok สาขาลาดพร้าวนะครับ93/1ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ 090-990-8489 นะครับ เซลล์กอล์ฟยินดีให้บริการครับผม ไปแล้ว เย้
Get on my head.
Get on my head.
Get.